Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 26 ธันวาคม 2022 ซีรีส์ ความหวังแห่งวันคริสต์มาส วันที่ 10 ข่าวดีของวันคริสต์มาส ใน1ทิโมธีบทที่ 2 ข้อที่ 4 ถึง 6 พระองค์ทรงประสงค์ให้ทุกคนได้รับความรอดและรู้ความจริง เพราะว่าพระเจ้ามีองค์เดียว และคนกลางก็มีแต่เพียงผู้เดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพมนุษย์ ผู้ประทานพระองค์เองเป็นค่าไถ่สำหรับทุกคน เหตุการณ์นี้เป็นพยานในเวลาที่เหมาะสมของมันเอง คริสต์มาสคือข่าวดี แต่ไม่ใช่ข่าวดีเกี่ยวกับของขวัญสุดพิเศษในกล่องใบยักษ์ หรือมื้ออาหารอันเลิศหรูเต็มโต๊ะ ข่าวดีแห่งวันคริสต์มาสไม่ใช่แม้แต่การที่เราได้กลับมาใช้เวลากับครอบครัวเพื่อนฝูงอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา แต่คริสต์มาสคือข่าวดีเรื่องความรักของพระเจ้า พระคัมภีร์บอกเราในโรมบทที่ 3 ข้อที่ 23 ว่า เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า เมื่อปราศจากพระเจ้าเราต่างก็หลงหายและไร้หนทาง เราขาดจากการปกคลุมของพระองค์ ศักยภาพและความสามารถของเราที่อาจส่งผลต่อโลกได้ ก็คงถูกฝังไว้โดยไม่มีใครรู้ เราคงดำเนินชีวิตโดยไร้ซึ่งสันติสุขแท้ และเมื่อวันสุดท้ายมาถึง เราก็มิอาจได้กลับคืนสู่บ้านในสวรรค์ของเรา ข่าวดีของวันคริสต์มาสคือการที่พระเจ้าได้ทรงประทานพระเยซู เพื่อแสวงหาและช่วยเหลือผู้ที่หลงหาย ใน1ทิโมธีบทที่ 2 ข้อที่ 5 บอกเราว่า เพราะว่าพระเจ้ามีองค์เดียว และคนกลางก็มีแต่เพียงผู้เดียว ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพมนุษย์ หากเราได้มีโอกาสคลุกคลีกับคริสตจักรหรือชุมชนคริสเตียน เราอาจเคยได้ยินคำว่า ความรอด ผ่านหูกันมาบ้าง แต่แท้จริงแล้วความรอดนั้นหมายถึงอะไรกันแน่ ความรอดเปรียบเสมือนเพชรเจียระไนที่มีหลายด้านหลายมุม เมื่อมองจากมุมมองที่แตกต่าง เราก็จะพบความหมายที่หลากหลายเช่นกัน พระเยซูทรงมาเพื่อช่วยเราให้รอด เราไม่อาจแก้ไขปัญหาบนโลกนี้ด้วยตัวเราเองได้ หากไร้ซึ่งพระเยซู เราคงติดอยู่ในกับดักความคาดหวังของผู้อื่น เราคงติดอยู่กับการดำเนินชีวิตเพื่อแสวงหาการยอมรับจากมนุษย์ เราคงติดอยู่ในการเสพติด เราคงยังพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เราก็ไม่มีพลังอำนาจที่จะหลุดพ้นจากวังวนดังกล่าวได้เลย แต่พระเยซูทรงลงมายังโลกเพื่อประทานฤทธิ์อำนาจนั้นให้แก่เรา พระเยซูทรงมาเพื่อรื้อฟื้น เราล้วนเฝ้ารอและโหยหาการเติมเต็มบางส่วนของชีวิตที่หายไป เราโหยหาทางที่จะกู้คืนเรี่ยวแรงกำลัง ความเชื่อมั่นใจ ชื่อเสียง ความบริสุทธิ์ และความสัมพันธ์กับพระเจ้าผ่านกำลังของเราเอง แต่ไม่ว่าอย่างไรเสีย มันก็ไม่เคยพอ เพราะมีเพียงพระเยซูผู้เดียวที่ทรงทำทุกสิ่งเหล่านั้นได้ พระเยซูทรงมาเพื่อนำการคืนดี หลายคนคงคิดว่าพระเจ้าจะโมโหหรือดุด่าเมื่อพวกเขากลับมาหาพระองค์ แต่เปล่าเลยพระเจ้าไม่ได้ทรงโกรธเรา แต่พระองค์ทรงโกรธความบาปที่เราทำ พระเยซูทรงลงมายังโลกในวันคริสต์มาสเพื่อนำการคืนดีระหว่างเรากับพระเจ้า พระองค์ทรงนำเราให้ได้กลับมาเดินร่วมกับพระองค์อีกครั้ง พระเยซูทรงมายังโลกเพื่อประทานของขวัญอันแสนพิเศษคือพระองค์เอง แต่วันนี้พวกเราหลายคนกลับเฉลิมฉลองวันเกิดของพระองค์ โดยที่ยังไม่ได้รับเอาของขวัญแห่งความรอดนี้ เราอาจปล่อยของขวัญชิ้นนี้ทิ้งไว้ โดยไม่ได้แกะมันมานานหลายปีแล้ว แต่อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยค่ะ เราถูกสร้างมาโดยพระเจ้าและเพื่อพระเจ้า ให้เราได้เข้ามาหาพระองค์ แล้วชีวิตของเราจะพบกับคำตอบที่ใจเราตามหา ให้คริสต์มาสนี้เราได้เปิดกล่องของขวัญอันล้ำค่าที่สุดที่เราเคยได้รับ ของขวัญแห่งการได้มีความสัมพันธ์ใหม่กับพระเจ้า ผ่านทางองค์พระเยซูด้วยกันค่ะ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ ในเทศกาลคริสต์มาสนี้ เราได้รับของขวัญที่แท้จริงแล้วหรือยัง ยังมีใครรอบตัวเราอีกไหม ที่ยังไม่ได้รู้จักของขวัญอันแท้จริงแห่งคริสต์มาสนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์สำหรับของขวัญอันแสนพิเศษแห่งคริสต์มาส ขอทรงช่วยเราไม่ให้หลงลืมความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาส คือการที่เราได้กลับมามีความสัมพันธ์กับพระเยซู พระเจ้าของเราอีกครั้ง ขออย่าให้หัวใจเช่นนี้จางหายไป เมื่อเทศกาลเหล่านี้จบสิ้นลง แต่เราขอหัวใจที่อ่อนนุ่ม ยอมเชื่อฟัง และรักพระองค์เช่นนี้ตลอดไป ขอสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข เรารักพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน